Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่ใน channel NOKSY นะจ๊ะ วันนี้มาที่ฮ่อมโด่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ทุ่งเสลี่ยมรายล้อมด้วยภูเขานะ เดี๋ยววันนี้เราพากันเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูวิววิวสวยมาก เดี๋ยวจะไปดูว่าจุดไหนที่ถ่ายรูปซิกๆกัน โอเค ไปเลย มีองุ่นด้วยนะคะ ทุกคน ในนี้มีต้นองุ่นด้วย แบบเป็นสวนองุ่นเลย มาถ่ายรูปมาเล่นได้เลย คือดูลูกใหญ่มาก ขอแหวกดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เหมือนไหว้เจ้าที่กูอะนี่ ไม่ได้ไหว้เจ้าที่นะ ลูกองุ่นคือลูกใหญ่มาก บอกเลย สวยมาก ที่นี่มีครบ อากาศดี สวนผลไม้ ฟาร์ม ที่นั่งเล่น ที่ให้อาหารปลา แม่น้ำชิงช้า ทุ่งกังหัน ถ่ายดูทุ่งหญ้าตรงนู้นยัง เนี่ยทุ่งหญ้า นี่ทุ่งหญ้าตรงนี้สวย แต่สะพานขาดนิดนึง น้ำท่วม ใช่ไหม เนี่ย สวยมาก ดูดิ หันมาดูไร่องุ่นดิ เดินมาเป็นแบบ นี่เป็นทางทาง สวยมาก ต้องโพสท่าถ่ายรูปตรงนี้ปะ ต้องมีแล้วไหม
<laughs>
ต้องมีแล้วไหมตรงเนี้ย โอ้โห สวยนะ ใครจะมาแนะนำมาได้เลย ช่วงนี้องุ่นใครที่อยากมาที่ตอนองุ่นลูกใหญ่อะช่วงนี้องุ่นลูกใหญ่มากเลยนะ
เอ๊ะเขามี
ลูกแบบคือเก็บกินได้แล้วเขาน่าจะขายแล้วอะเขาขายเป็นกิโล
เอ๊ะเขามีแบบไหนแบบว่าให้เก็บแบบลองถามเขาดิ
เออใช่เดี๋ยวเราไม่ถาม
ลองไปถามดิว่า เขามีให้เก็บหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวเราลองไปถามดูนะ คือสวยบรรยากาศเราเดินชมบรรยากาศกันด้วยนะจ๊ะ ดูที่โอ้โหพวงใหญ่มาก ลูกหายใครมาเด็ดกินปะเนี่ย ไม่ใช่เรานะ เรายังไม่ได้กินนะ
เขาอาจจะมีแบบว่าให้เก็บแบบค่าค่าหัวหรือ
อะไรเนี่ย
ยังไง
มันมีเป็นพันๆนะ โอ้ยพวงใหญ่มาก นี่ ขอชนะดูหน่อย ที่นี่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะฮ่อมโด่ ฮ่อมโด่ฟาร์ม เข้ามาดูได้ดูดิองุ่นลูกใหญ่เขาน่าจะขาย บอกเลย มีมะพร้าว อากาศดี
ร้านฮ่อมโด่ฟาร์มอยู่ที่
ใช่ เขาอาจจะเรียกฮอมโด
จังหวัดสุโขทัย
แล้วแต่ บ้านถ้าเป็นสุโขทัยเรียกฮอมโดฮอมโด ถ้าเป็นในเมืองเขาอาจจะเรียกถ้าเป็นภาษากลางเขาอาจจะเรียกฮ่อมโดนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเรียกฮ่อมโดค่ะ
ฮ่อมโดฮ่อมโด
เออฮ่อมโด ฮ่อมโดแหละ เราเดินวนปุ๊บก็จะออกตรงนี้พอดีแล้วเป็นภูเขา เดี๋ยวจะเจอคนแล้วนะเตรียมใส่แมสนะคะเราพกแมสแล้วนะแต่เขาดราม่าในคลิปเราไปไหนไม่ใส่แมสเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ที่ไม่ใส่เพราะไม่มีคนนะนี่เราพกแมสมานะคะเราใส่ให้ดู โอ้ ไม่ใส่แมสสวยเลย <laughs> สวยเลยตอนที่ไม่ใส่อะนี่ไงเขาใส่แมสนะมาดูนี่ตรงนี้ ไปสั่งน้ำกินเถอะ
คัดก่อน ขอถ่ายองุ่นแป๊บ
องุ่นขายยังคะ อ๋อยังไม่สุกยังไม่แก่ค่ะยังไม่ขาย
ปกติเขาให้ยังไงอะคะ ปกติ
ปกติขายยังไงนะคะ เอ่อเราแพ็คใส่กล่องค่ะ อ๋อเขาแพ็ค สองร้อยกว่าบาท เขาแพ็คใส่กล่องขายนะคะองุ่นที่เราไปถ่ายดูเมื่อกี้ ใครเข้ามาอีกอีกพักนึงน่าจะสุกแล้วเนาะจะเห็นลูกใหญ่แล้ว
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
วันนี้นะคะเราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครที่เข้ามาดูช่องเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้โซนร้านอาหารปิดไม่ได้สั่งอาหารเลยนะ เราสั่งแค่น้ำคนละแก้วเราก็จะกลับแล้วมาถ่ายรูปสถานที่สวยมากใครแนะใครจะมาแนะนำให้มาเลยนะ ตอนนี้ช่วงนี้องุ่นกำลังจะสุกแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Bass in your face.